ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ ครับวันนี้ก็พามาชมต้นทุเรียนนะครับ ชุดใบใหม่นะครับชุดในฤดูฝนนะครับหน้าฝนถือว่า ใบใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยมากนะครับ ซึ่งต่างจากฤดูอื่นนะครับชุดใบนะครับ นี่นะครับใบใหญ่มากนะครับ ถือว่า ชุดใบโอเคเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งบ้างนะครับก็คือคัด กิ่งเล็กๆออกนะครับกิ่งที่มัน กิ่งเล็กนะครับ นะครับต้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มี แมลงมาเจาะกินใบบ้างนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามา ดูแลสักเท่าไหร่นะครับก็ นานๆนะครับ จะมาฉีดพ่นบ้างนะครับ ถือว่าชุดใบก็สวยมากนะครับต้นนี้ ครับ การดูแลก็ หลังจากนี้ก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากเหมือนต้นเล็กนะครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับมันก็ โตไปเรื่อยๆนะครับริมสระน้ำนะครับ ครับน้ำที่เอาไว้รดต้นทุเรียนนะครับไว้ปลูกพืชต่างๆนะครับก็ ปล่อย สูบจากบาดาลลงมาสระนะครับแล้วก็ดูด ไปใช้นะครับ ครับใบก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เริ่มทิ้งชุดใบเก่าแล้วนะครับนี่ครับ เขาก็จะทิ้ง ใบเก่านะครับ ปุ๋ยก็ผมก็จะใส่พวกขี้วัวนะครับ ขี้วัวบ้างแล้วก็เคมีบ้างนะครับอินทรีย์บ้างนะครับสลับกันไปนะครับ จะไม่ใช้ โดดๆนะครับอย่างเช่นว่าใช้เคมีก็เคมียาวไปเลยนะครับหรือว่าอินทรีย์ก็อินทรีย์ยาวนะครับ ก็ต้อง เติมธาตุอาหารให้ครบนะครับ ทั้งทางใบนะครับแล้วก็ทางดินนะครับ ไม่ว่าจะธาตุรองธาตุเสริมนะครับ นี่ครับต้นก็จะออกมาสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยครับ ชุดใบช่วงหน้าฝนนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็ โดนเชื้อรานะครับ ไฟท็อปนะครับกินลำต้นนะครับ ก็รักษา หายแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับใส่ เชื้อไตรโคโดมานะครับนี่นะครับแผลแห้งเรียบร้อยนะครับ ก็คือ เปิดปากแผลนะครับแล้วก็เอาเชื้อราสดนะครับ ก็มาอุดไว้นะครับ ก็ฝั่งด้านนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าก็คือเขาจะออกมาไม่เยอะนะครับเพราะว่า ลำต้นนะครับ โดน เชื้อไฟท็อปนะกินนะครับก็ทำให้การดึงอาหารมาใช้ฝั่งนี้ได้น้อยนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็แตกออกมายาวมากนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้โดน เชื้อราทำลายนะครับ นี่ครับก็เริ่ม แตกยอดออกมาแล้วนะครับ ชุดใบนี้นะครับก็เริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับนี่ครับ แดงๆนะครับ นะครับถือว่า ชุดใบอาจจะช้ากว่ากันนะครับ ต้นนี้กับต้นนั้นนะครับ ก็ไซส์นี้นะครับเอามาปลูกก็ไซส์เดียวกันนะครับก็โตแข่งกันนะครับ แต่ว่าต้นนี้อาจจะได้แสงเยอะกว่านะครับก็โตเร็วมากนะครับ ต้นนั้นก็ มีต้นกล้วยบังแดดบ้างนะครับ ถือว่าจัดได้ว่าโอเคนะครับต้นนี้ นี่ก็จะเป็นกิ่งข้างนะครับ ก็ เริ่มแตก ยอดเหมือนกันนะครับแตกแขนงแตกใบนะครับก็ตัดแต่งเรื่อยๆนะครับนี่ครับเพิ่งตัดแต่งไปนะครับ ก็ถือว่าต้นสมบูรณ์นะครับทุกต้นนะครับ ยังไม่มีปัญหานะครับก็ตัดหญ้าไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ละต้นก็โอเคนะครับ ในหน้าฝนนะครับยังไม่มีปัญหานะครับ ก็ต้องเฝ้าระวัง เชื้อรานะครับช่วงหน้าฝน เพราะว่าอาจจะโดนเชื้อราได้ง่ายนะครับ